ห่างห่างอยู่มาเลย ไหลไปพี่ไหลไป <laughs> ติด
ไม่ยอมเลย
เข้ามาได้มันจะติดปะล่ะ สยามฟู้ดอีกแล้วต้องมาช่วยดูอีกแล้ว <laughs> อ่าคันเล็กอ่านี่ได้อยู่
ต้องให้เขาไปก่อนนะมันไม่พอหรอก
มันยาวอย่าง <laughs> อย่างยาวเฟ้ยเลยอะ
เพราะมันไปได้อยู่เขาไปก่อน
จะแซงทำไมอะนะ อะไรฮะจะแซงทำไม ไปพ่อไหลมา แงกเลย
เอาเป็นปืดเลยอ่ะ
นู่นเลยสยามฟุตเลยเกือบถึง เกือบถึงโลตัสเลยมั้งเนี่ย
เจอรถใหญ่สองคันไงตรงนู้น ตรงไอ้
มีอีกนั่นน่ะ
ใต้ทางด่วนไอ้นั่นน่ะที่เข้า
มีอีก
ก่อสร้างอ่ะ
อย่าบอกนะว่ารถเคน
นั่นแหละ
เลยครับมาเลยมาเลย เจอสยามฟุตอีกแล้ว <laughs> จุกเลย
เอามาก
ไม่ได้ไม่ได้แคบแคบ
มีแรงยังนักหนาเดี๋ยวนี้ พันสองพันก็พอแล้ว โอ้ย
<laughs>
เก้าโมงก็เลิกเลยสิบโมงสิบเอ็ดโมงก็เลิก
มันติดมันตั้งเจ็ดเจ็ดโมงแล้วนะรอบแรกอะขาไปอะ
ตายตายตาย เอ๊ะ
มันแคบมันแคบ
รถไงน้ำเฮ็ดต่อต่างนี่น้ำ รถเข็นมาหมองนั่นปะทะกันพอดี
ซ้ายปะซ้ายซ้าย กระบะอ๋อ มันดันมากันน่ะ มอไซค์ดันมา
รถหรือเปล่านะ
เลยไปเลย เออพ้นหน้าที่ผมแล้ว <laughs> พ้นเขตผมแล้ว
ไปไปไปมา
หมดแล้วหมดหน้าที่ <laughs> หมดเขตแล้ว หมดภาระแล้วไม่ใช่ของเรา <laughs> ช่วยหน่อยเดียว พ้นแล้ว ตรงมาเลยตรงมาเลยตรง อ่ะ <laughs> มามา โอเคตรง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  ไม่ต้องหลบไม่ต้องหลบอือหือ โอเคพ้นแล้วพ้นแล้วไอ้ เห็นอะไรแวบๆวะ เดินหน้าด้วยเดินหน้าด้วย เดินหน้ามาเดินหน้ามาเดินหน้ามาด้วยเลี้ยวมาหน่อยหน่อยเดินหน้ามา มามาไม่ต้องดูหลังดูหน้า มามาเดินหน้ามาครับเดินหน้ามา เดินหน้ามาเลย <laughs> มองหลังอย่างเดียวเลยมองกระจกหลังล้วนๆเลยอ่ะ อ่ะตรงตรงตรงล้อตรงล้อตรง ยาว มามา ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย ซ้ายซ้าย มองกระจกหลังอย่างเดียวเลยเฮ้ยอะไรเนี่ย เลยครับเอ้ย ถอยมาถอยมา มาเลยตรงมา วิ่งตรงมาเลยได้ ซ้าย ซ้ายเออนั่นแหละมา มา ซ้ายอีกซ้ายซ้าย ซ้ายอีก โอเคอ่า เผื่อซ้ายเยอะไป อ่าไปตรงนู้นละ พ้นละ <laughs>